สบายดี
คนเนาะมื้อนี้ พา มาเบิ่งส่อนกุ้ง บรรยากาศยามแลงๆฝนกำลังเซาตก ลงไปหาอยู่หากินตามลำคลอง
ไอ้น้องไอ้พวกนี้เด้อ
โอ้มาฮอดแล้วเนาะ เบิ่งทานบุญแหลมภาพ สอนกุ้งมื้อนี้น้ำคลองขึ้นนะมื้อนี้
โอ้ย อะไรกูจะได้สอดกูเนี่ยเอานี่เรื่อง
โอ้นี่หลายหม้องแล้วนี่
สอน
อู้ทานบุญแหลมมองมีหน่อยเด้อจะเฮ็ดมันได้ มันสิโวยมันได้
ข้างหน้าก็มีนะ
มันได้มีตัวใหญ่แล้วปลาสกางมีตัวสามสามสี่นิ้ว
ป้าแล้ว เข้ามาเข้ามาเข้ามามาก่อน
สกางปลาปาก
นี่เด้ป้าแล้ว
บุญแหลมยกมือเลยบุญแหลม
มันมา มันสืบพักมายังว่าไข่เลย
ถือขู่ถือขู่
มามึงเห็ดจักๆอยู่เทิงโคกพูนะ
สอนบ่ได้แล้ว มีแต่หิน
เห็ดแต่คือเขาเห็ดเป็นคือเก่า
มีแต่หินดีอยู่นี่
เออไปหอดเหือพูทั้งสอน เห็ดจักๆ อ๋อนี่พอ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  พอพอดึงดึงมันฮอดคำนะ โอ้ยให้ใต้ก็ไม่ได้หรอก
โอ้ปลาสอยตัวใหญ่เลย
ตั้งมองไม่กี่อย่าง
ปลาสอย อ๋อ
หามึง อู้
หมานตัวหนึ่งเลย
ใต้ปลาห้องไล่เป็นหลอก น้องผีน้องผีน้องผี
สวิงม่วนครับบ่
โอ้ยมันสูงแยงหรอกถ้ามันคำคือ ตัวแดมเนาะ มันทำไมมึง คำไม่ไหวกับมันคำ โพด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 โอ้ย เอายกขึ้นเลยโอ้ย ไหวได้มัน
บ่มี
บ่มีกุ้งหรอกทำดิ เข่งเข่งแล้วเข่งเข่ง เข่งเข่งตั้งขึ้นที่ข้างหลังปานเจ็ดออก เอายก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  นี่บกุ มาไปนี่ก่อน เดินหุ่นกันเอายกยกยกใช่ว่ามีสาวกับพี่ เอายกยกยกเข่ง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 ไว้ เรื่องมีสาวกับพี่ใช่ไหม เอา โอ้ปลาสลิด เอาเด้อปากเอาเด้อ ปลาสะโพก มามา เก็บเนื้อ มันจะได้ไม่ต้องคำเว้ย
อ๋อ
ส่วนกุ้งบ่คำ เดี๋ยวกินเหรอ ข้าวมันข้าวอะไร มันข้าวอยู่แต่ว่ามันปีกแสบ ปากถุง
ปลาขับของ
รถ มันมี จะมันเหมือน
สอนไปบอนยานะบอนลุม สอนไปบอน
ไปแล้วมากันเลย ป้างามของ ปิดปิดปิดล่าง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 ปิดปิดปิด ไอ้ตัวนี้คันโบใต้นี่ หอนมือเสียโม่โลด มันเยี่ยฮะ ออกข้างนอกโลด มือตึ๊บข้าวเดียวแล้วแบบมันนั้นเนาะแดมเนาะ
เริ่มใส่เบอร์สี่อีก ห้วยปูนอีก สังกัดทีมได้อีกห้วยปูนตั้งเจริญ
อ๋อ
คอนกรีต
จำแบบง่ายๆเว้ยขึ้นเว้ย อืม โอ้ขาเป็นขา โอ้เด้มีกุ้งอะไรเริ่มเริ่มมีแล้วเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นมันจะออกยกขึ้นสิ
เตะกุ้งเตะกุ้งอยู่
เดี๋ยวมีอ่ะ เดี๋ยว เห็นบ่กุ้งเห็นบ่
บอลแหลมสิตั้งเจริญทั้งแข้งอีก
ยังว่ากัดกูวะมันเจ็บ
เอาไปไปไป ไปหมดละ
ใช่ละกุ้ง ใช่ละกุ้ง โอ้ก็ขาดปวดขาดเดือยดี
บอลแหลมพุ่นนะยกขึ้นที่
เห็นบ่แหลมกุ้ง เลือดออกแล้วมันจะ ป่า
ออกแล้ว
จับมันใหม่ไป
เฮ็ดบอลแหลมเฮ็ด
โอ้คันว่ามันบ่คำเนาะแหลมเนาะสอนแบบแบบนี้โอ้ยข้างๆจะเนาะ เอาเข่งเด้อ เข่งเข่งไว้เข่งไว้เข่งไว้
ข้ากุ้งน้ำหาน
เอาขึ้น นี่กุ้งใช่ป่ะ อันนี้กุ้งอะไรเริ่มมีแล้วเห็นบ่ มีส่วนมึงหันแดงเห็นบ่
มีอยู่มีอยู่
เนื้อมาแล้วเห็นบ่
อ๋อเก็บเก็บเก็บ
นี่เห็นบ่กุ้ง มาลามใส่เลยติ สองตัวได้แล้ว เพิ่มใส่น้ำใส่ ปลาอะไรดอกปลาปลา เดี๋ยวเขาเจอกันว่าปลาขามคลองว่ะ
โอ้ฝนมาแล้วคุณ อ๋อฝนมาแล้ว
ความเทขวนอย่างนี้ เพ่งเพ่งไว้เพ่งไว้เพ่งไว้
ฝนตกแล้วเนี่ย ค่ำแล้ว บ่มีนะ
มันคำเว้ย ขามันเหมือนมือด้วยหนึ่งแล้วที่คือ
แหลมแหลมแหลมลอยไปเอาใหม่ตอนไหนนะ
บ่
อู้ใหม่บ่งาม
เอากลับไป